สวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อทางช่องกอละกันแฟนเพจสาวลาว กะสบายดี เอฟ ซี ทุกๆท่านหมู่เพื่อนเบิดสุผู้สุคนเด้อกะสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งพังลาวบ่ว่าสิเป็น เอฟ ซี ทั้งพังไทยหรือสิเป็น เอฟ ซี ที่อยู่ทางต่างประเทศก็ขอกราบสบายดีเด้อมื้อนี้สาวกอสิพาพี่พาน้องพา เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนมาเอาฝุ่นไปใส่ผักหรือว่าใส่กระโพดที่อยู่สวนของสาวกอเนาะพ่อแม่พี่น้องสาวกอกะสิ มาเอาฝุ่นอยู่ อยู่โรงห้ามที่เฮ็ดขอกใบเนาะที่สวนใส่รอแล้วก็ สิมาเอานี่เป็น ฝุ่นที่อัน ตั้งแต่ปลูกมาใบย่ามพ้นหั้นนะพ่อแม่พี่น้องตอนสวนใบเนาะกะสิสวนใบเฮ็ดคอกจังสีใบกะยามนี้กะสิเอาไปใส่กระโพดอยู่สวนเนาะพ่อแม่พี่น้องกะสาวกอกะ สิสวนใส่แล้วก็สิเอาไปใส่ กระโพดเนาะ ใส่ผักให้มันงามพี่น้องเพราะว่าผักมันก็ใหญ่เด้ ไปฝึกมานะ โอ้ กระส่วนเต็มแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องสาวกอกะสิ สุกไปอัน ไปใบในสวนก่อนแล้วก็ จังสิเอาไปใส่เนาะโอ้นักเติบเลย เอาเลย ย่างก่อนที่ละ แต่พี่น้องสาวกอกะสิสุกไป พุ่นแหละเนาะเอาไปไว้สวนพุ่นแหละเพราะว่าสิเอาไปใส่บักกะโพดอะกะ มาทั่วให้อีแม่ระวังเตะนะข้างหลังเด้อ มื้อนี้ก็ไล่น้องชายเป็นมือกล้องคือเก่าพ่อแม่พี่น้องกะ ได้ โอ้ สุกมาไว้นี้ก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ เพราะว่าก็บ่ฮู้ว่าจักมันสิจักหล่อเนี่ยจังสิพอเนาะเพราะว่าก็ต้องสุกไปเรื่อยๆสุกมาไว้พุ่นขี้งัวพี่น้อง <laughs> มาสิเฮ็ดจังไดเนาะ ใหญ่หลายไผสิเอาหลายเฮ้ย มึงป้าไปนี่ก่อนซะไปใส่ตัวนั้นก่อน มาพี่น้องวันนี้ ค้นพุ่นมาแล้วกะสีมาใส่บัดนี้ตัวนี้สองสามคุ้มอีแม่เราใส่มาเนี่ย ใส่พุ่นผักใส่พุ่นกระโพดเด้อพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สิพาอัน เอฟ ซี แล้วก็พ่อแม่พี่น้องหมู่เพื่อหมู่คู่เออสุผู้สุคนมาใส่พุ่นผักเนาะใส่พุ่นกระโพดมื้อนี้มาอันนั้นใส่พุ่นผักซอยสาวกอเด้อ เอฟ ซี เนาะ เอฟ ซี เบิร์สุผู้สุคนแต่โอ๊ยใส่แห้งได้เฮ้ย กระโพดกำลังอันนั้นกำลังใหญ่เนาะพี่น้องก็เลยเอาฝุ่นมาใส่ ฝุ่นขี้งัวขี้ควายแหละพี่น้องส่วนใบตั้งแต่ย่ามพ้นฝุ่น ก็เพราะเลยเอาไว้ใส่ผักแบบนี้แหละใส่
บ่ใส่เด้เสือ
บ่ยังเบื่อมันดิ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เฮาก็สิมาเอาฝุ่นใส่กระโพดเนาะ
ใส่กระโพดเปลี่ยน
ให้มันงาม
มือยาให้น้องใส่ถือกล่องให้เนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้สิ เปลี่ยนกันเปลี่ยนกันใส่ฝุ่นผักกันย่างบักได้หลายเติบแล้วผู้เบืองนะก็ท่านได้ใส่เนาะพี่น้อง ใส่เบืองนี้ไปก่อน น้องใส่ฝุ่นขี้งัวขี้กล้วย บ่ต้องเผาใส่ร้ายกระไดยันมันเค็มใส่อีก ใส่ซ้ำเฮาใส่ค่ะ
ฝุ่นไผมีเด้เด้
มีดหรอบ่ อิหยังใส่ในกระสอบ ฝุ่นไผ่ตัวนี้ มาเด้อมาเด้อพ่อแม่มาเด้อทุกคนเนาะแล้วก็ เอฟ ซี ทุกทุกท่านหั้นแหล้วมื้อนี้มาใส่ฝุ่นผักน้ำสาวกอเด้อ กับน้องชายเนาะพี่น้องมื้อนี้เปิดคลิป กับน้องชายมื้อนี้สาวอ้อยเพิ่นก็มีธุระเนาะ ไปเก็บกะเพอยู่ลงแล้ว ก็เลยได้มาเปิดคลิปกับน้องชายสองคน ใส่หอดอีกแล้วเนาะบางอย่าง มื้อนี้อยู่เทียงเผากาคือเก่าพี่น้องอยู่ไห้อยู่หน้าคือเก่าอีกแล้วก็เลย ก็โอ้โอ้ ก็เลยพากันมาใส่ฝุ่นเนาะพี่น้อง นี่เด้ฝุ่นเอาซุ่มเข้ามาไกลๆแล้วก็กดทาง นี่เด้ฝุ่นพี่น้อง ตัวนี้ทำไมใส่ ใส่ฝุ่นใส่ฝุ่นกระโพด กำลังกำลังใส่ฝุ่นเทือเดียวกำลัง กำลังใส่ตอนนี้นะพี่น้องเขาก็สิใส่ฝุ่นเทือเดียวเอ๊ะ น่าจะวิ เราบ่ทันได้ใส่จักเทื่อ โอ้เปียกด้วย ผู้ใดสนใจสิมาใส่ฝุ่นซอยสาวกอกับน้องวะเนาะอยากกะที่สำคัญก็อยากให้อัน เอฟ ซี ทุกทุกท่านแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องมาใส่ฝุ่นซอยสาวกอในเด้อใส่ฝุ่นผักเนาะ ใส่ฝุ่นใส่ฝุ่น สิโพอีกเด้อ โพดเบิ่งเช้า มื้ออื่นใส่ฝุ่นบางที่ก็บ่ได้โพดแต่มื้ออื่นตอนเช้า หม้อใส่ฝุ่นหม้อที่สองพี่น้องสิเบิดอีกละ คือว่าเปลืองเติบแล้วนี่ เพราะว่ากระโพดซาวกอปูมันก็หลายเติบนะพี่น้องเนาะ สองหม้อเลยสิพ่อหรือบ่ บ่พ่อก็สิได้ไปเอาอีกเด้อ
เมื่อยบ่
เมื่อย ใส่ข้าวเดียวนึงเหือสัตว์ออกไป มื้อนี้มันบ่ลมบ่หนาวเลย ฮ้อน ก็ดีคือกันได้เนอกถือกอันนั้นมันฮ้อนถือกช่วงเฮาลำหน้ากับไข่ที่น้องโพสิบ่ได้หนาว ใส่ใส่ใส่คุณโอ้มีหอดยางยางเนาะ
ฮะ นี่สุนจะใส่วะจ้ะ
ฮะ
นี่สุนจะใส่วะจ้ะ
ใส่ก็ใส่อี
โอ้ยจะนอนกับเข้มตาย
บ่เค็มดอกกระโพดมันใหญ่เติบไปอยู่
มันก็เข้มเป็นขนาดเราใส่กินเกลือมันยังเค็ม
มันเค็มหรือกกระโพดเค็ม
ก็กระโปด
คือว่ามัน ถ้าใส่กระโพดเช้ากอพี่น้องอันใดก็สิค้าน ใส่แห้งก็ฮักก็ต้องใส่ต้องค่อยค่อยๆใส่ ถือแห้งก็ฮักกระโพด
ไม่ได้ เธอเป็นคนง่ายๆ
ใส่แห้งเพิ่นก็ฮักเลย ต้องใส่ค่อยๆ เออเออ บ่ค่อยสิได้เว้าอีหยังนำพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่าก้มใส่ฝุ่นกระโพดอย่างเดียวตอนนี้
อ่ะ
นี่ทุกคน ทั้งโอ้ ทั้งที่ทั้งที่สามน่ะเนาะใส่ เมื่อเบิ่งไก่นี่ฝุ่นสดๆฝุ่นขี้งัวสดๆอันนี้ทั้งที่สาม บ่อยากเอากระโปงแบบมันถ้าเอากระโปงมันก็บ่ถนัดปานใดก็ใส่มือโดดพี่น้องบ่ต้องขี้เดียดเนาะ หลายคนก็อาจสิขี้เดียดได้เพราะว่า มันอันนั้นเนาะแต่ว่าสาวโอ้โอ้ อุ้ยไม่แดงเฮ้ย แต่ว่ามันขี้งัวมันแห้งแล้วนะพ่อแม่พี่น้องมันก็บ่เป็นหยังหรอกเอามือจับก็ดิ
จับเอามาดีอ่ะมัน
บ่คันคือคันอันขี้งัวตัวมันขี้ออกมาใหม่ๆหั่นก็บ่บ่จับคือกัน อันนี้มันแห้งแล้วมันบ่เป็นหยัง
ท้องสีแสบเนาะเบิ่งสีกันเนาะ
โอ้ใส่ผักงามเป็นงามได้ถ้าเบิ่งบัด ใส่แล้วผมได้สองสามมื้องามเป็นงามเลยนะ
แล้วสิลองกินเบิ่ง
กินขี้งัวนี่นะ
<laughs>
เดี๋ยวสิลองกินขี้งัวนี่นะ
จ้า สีคือช็อกโกแลตนี่
โอ้ยค่ะ สีแห้งปวดเลยดิ
แม่นบ่
ฮะ
สีคือช็อกโกแลตนี่
สีคือช็อกโกแลตสีคือกาแฟ
สิเอาท่อซื้อ
แล้วพี่น้องวิธีใส่ฝุ่นกระโพดของสาวกอกับสีแบบนี้แหละ ใส่กระโพดสูตรสาวกอ <laughs> ประมาณนี้ ตัวนั้นตัวนี้เป็นหมักแตงจริง อีแม่เราใส่แล้วตัวบ่ได้ใส่ฝุ่นตัวนี้แม่เราใส่แล้ว ถ้ามันใหญ่กว่านี้จังสิใส่เนาะเพราะว่าคันสิไปใส่อีกก็ย้านมันเปื่อยนะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็สิใส่แต่กระโพด เพราะว่ากระโพดนี่บ่ทันได้ใส่พอเทื่อ อืม เบิดบ่ นี่นำมายายเบื้องนี้เพราะว่า เบื้องนี้ใส่ใส่หน่อยแน่แล้วเบื้อง ยันฝุ่นบ่พอ ได้ใส่หน่อยเดียว เอ้าตัวนี้ท่านได้ใส่ เกือบลงตัวนี้ เกือบลง เกือบใส่ก็เถื่อตัวนี้ ใส่มันเบิดซะเนาะอ่านพ่อแม่พี่น้องเพราะว่า มันยังน้อยเดียวสาวกอกับสิใส่มันเบิด มื้อนี้บ่ได้ไปไสก็เด้อมาเฮ็ดคลิปใส่ฝุ่นกระโพดให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้ชมเนาะ ตัวนี้บอนถ้าก็ใส่มันใหญ่เลย หากเบื้องนี่ให้มันโอ๊ะมันงามดีแล้วเบื้องนี้ ใส่ได้ใส่ ตัวนี้แต้งเดียวตัว
วันนี้จะกินข้าวกับอะไร
<laughs> ยังว่าทันได้จักเลย
เออข้อยก็อยากจะหัวนัก
โอ้ตัวนี้บ่ได้ใส่อยู่เด้อตัวนี้เด้อ
สะดอสะแดไปมักเขา หน้าคือบนบักเขือขืน เออข้อยอยากจะหัวนัก ข้อยอยากจะหัว พี่มาใส่ฝุ่นกระโพดน้ำข่อยพี่
จะม่วนเนาะ ใส่มันเบิดฝุ่นมันยังน้อยเดียวสิหลายมัน
หน้าคือบนบักเขือขืน หรือไปไปสะดอสะแดไปมักเขา พี่ใส่กระโพดน้ำข่อยพี่
ใส่ฝุ่น ไผสิว่าใส่กระโปดเนาะ
ข้อยอยากจะหัวนัก
เบิดพี่น้องสามดุมเบิดอย่างอุ๊
ยังอยู่ใด
แซ่ยังอยู่บ่
หม้องเก่าพู้น
บ่แล้วเฮ้ยมันพอแล้ว อันนี้สิให้เบิ่งตอนใส่ฝุ่นกระโพดแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตัวนี้ดี ตัวนี้ใส่ฝุ่นแล้ว ดี <laughs> ลองใส่กลมเอียงค่ะเมื่อยแห้งว่าใส่ฝุ่นเมื่อยแห้งวะ หนาข้าวเลยพี่น้องน้องใส่ข่อยก็ดี <laughs> เงยหน้าขึ้นมาเบิ่งแหละ อายกล่องพี่น้องเป็นอายกล่อง นี่แล้วแล้วเนาะใส่ฝุ่น เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย มือพี่น้อง <laughs> มือมีแต่ขี้งัวขี้ควาย กะโอเคเนาะทุกคนสำหรับคลิปนี้สาวกอกะ พาพี่พาน้องพา เอฟ ซี เบิร์สุผู้สุคนมาใส่ฝุ่นกระโพดเนาะเสาร์มื้อนี้วันพฤหัสวันที่ สิบเอ็ดเนาะพ่อแม่พี่น้องกะใส่ฝุ่นกระโพดกะแล้วเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และก็อย่าลืมเด้อคันมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ติดตามเข้ามาให้คลิปสาวกอแน่เพื่อจะได้มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิป ตอนต่อไปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมอีกเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณขอบใจหลายๆนำพ่อแม่พี่น้องหั่นแหละที่ให้การติดตามรับชมเนาะ สาวกอก็สิได้ขอหยุดคลิปไปเพียงส่ำนี้แหละเนาะพ่อแม่พี่น้องก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าพุ่นแหละสำหรับคลิปนี้ขอขอบใจบ๊ายบาย